มาสั่งนักเก็ตคุ้มๆกัน มาสั่ง20ชิ้น123 บาท อยากสั่ง Happy Meal ด้วย อยากได้ของเล่นชุดเบอร์เกอร์ใส่ทอดด้วยนะชุดละ99 บาทมีโปรโมชั่น กดเปิดแอปครับ ฟรีหนึ่งนักเก็ต4ชิ้น แถม10ชิ้น99เราไม่สั่งแต่แพงเกินไป ตกชิ้น7บาทกว่า มีวิธีที่สั่งถูกกว่า มาดูกันเพื่อนๆ เข้าแอปแมคโดนัลด์ มาเลือก4เมนู99 กัน เลือกเมนูไก่นักเก็ตก่อน เลือกนักเก็ตสีส้มกันเลยครับ นักเก็ต4ชิ้น4กล่อง ทุกกล่องทานโซ่ด้วยนะครับ ท็อปสเตส4กล่องดิวดิว99 บาท ได้16ชิ้น สั่งแบบนี้อีกชุดเป็นเฟรนช์ฟรายเป็นพาย อย่าลืมนักเก็ต1กล่อง เป็นนักเก็ต20ชิ้น ตกชิ้นแล้ว6บาทกว่า นี่รายการที่เรา สั่งครับ จัดเต็มคุ้มมาก เพื่อนๆอย่าลืมวิธีนี้ครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ช่องของเราด้วยครับ บ๊ายบาย